สวัสดีค่ะพ่อมนค่
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อมน
ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อมนค่ะ เป็นคลิปที่2เนาะค่ะ ของงวดวันที่1สิงหาคม 2567 ค่ะได้ยินว่าพ่อมนนี่ฝันแล้วว่าสั่นฝันมื้อใดคุณพ่อ
ฝันคืนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะ สาวหนิงกับบ่าวทองพูนมาตามพ่อมนมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะบ่าวทองพูน
แม่นครับวันศุกร์ที่26เนาะครับเนาะ
วันศุกร์ที่26ค่ะ เป็นจังไดคุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะฝันว่ามันนั่นพาหลานเมื่อหน้าเมื่อน้ำกันปัดคู่คนเมื่อหน้าบ้านเนี่ยน้ำมันก็มีน้ำอยู่คลองหน้าน้ำอยู่คลองหน้าบ้านนี้พ่อก็ขึ้นมาจากอันสาครมาจากห้วยสาครมาละอย่างเงี้ยแต่เสียงอันนั้นคนมันไปไสเบิดป่ะพ่อแม่มันไปทางไหนเบิดอย่างเงี้ยแต่เสียงอันหลานเล่นน้ำคลองอยู่แอะแอะแอะว่าซั่นแอะแอะอยู่บ้านนี้โอ้ยตายแล้วบ้านนี้หลานกูเล่นน้ำตายคักๆเพิ่นมาแม่นอีหลีไปก็นอนจมน้ำอยู่
โอ้
แข็งเกเรเลยก็โจมขึ้นมาผาดบาลัยโจมมาผาดบาลัยบานก็ว่าตายหลานกูตายแล้วตายคักๆตายแล้วตายจนแข็งเกเร
อืม ค่ะ อืม
ส่งเสียบ่ใส่มานันตาเทิงห้องเทิงห้องเอิ้นนะพ่อแม่ใส่เฮ้อว่าซั่นหลานตายแล้วว่าซั่นบานเบิดความเบาบานนี่หมื่นแห้งหลายบาทเหมือนว่าพ่อแม่บ่เอาบ่ลูก
ศูนย์แม่นบ่คะ
เหมื
อืม
อน
ค่ะ
อุ้มเต้นอุ้มห้องไห้ตาก็ไห้น้ำหลานห้องก็ว่าไห้ขนาดอันหมดพ่อแม่มันก็เฉย
อืม
หัวขวนกันหยอกกันอยู่หุ่นอยู่ในเถียงไห้เถียงหน้า
โอ้
กูว่ามันเป็นกระต๊อบเป็นกระท่อม
ค่ะ
เถียงไห้เถียงหน้าเบิดตายแล้วลูกตายแล้วนนมันตายคักอีดีตาก็ศูนย์หมื่นแห่ง
อืม
ทั้งไห้ทั้งห้องไห้ร้ายก็เลยหุ่มเมีย
อื
อืม
ว่าก็
ม โอ
หุ่มเมีย้ไห้ร้ายก็เลยหุ่มเมีย
หลานน้อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
นี่นะนี่นะหลานหน่อยนี่อันนี้นะ
เป็นผู้ชายแม่นบ่คุณพ่อหลานน้อยเป็นผู้ชายเนาะค่ะ
โอ้ยไห้นะ
ถือว่าฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าพ่อมนนี่ได้ฮ้องไห้ว่าซั่นเทิงฮ้องเทิงไห้ว่าซั่นเสียใจศูนย์แบบคักว่าซั่น ถ้าแม่นตัวเลขนี่ อายุของหลานน้อย คุณพ่อฮู้บ่ว่าจักปี
โอ้
อายุจักปีจักเดือน
ปี 5 เดือน
ปี5 เดือนเนาะค่ะหลานน้อยที่ฝันว่าตกน้ำตายนี่ หัวกันได้ปีกับอีก5 เดือนเนาะค่ะ ปี5 เดือน
ปี 5 เดือน
อายุหลานน้อย ต้องมาค่ะท่านผู้ชมบัดนี้อายุของพ่อมนจักปีเนาะ
63
63 ปีเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อมนนี่ฝันว่าได้ฮ้องไห้ว่าซั่นเสียใจแฮงว่าซั่นในความฝันนี่ไห้เทิงฮ้องเทิงไห้ว่าซั่นว่าหลานน้อยตกน้ำตายเนาะค่ะ อายุพ่อมนอายุหลานน้อย
แล้วคุณพ่อจะตีในความฝันนี่ตีให้ตาใดเนาะ ถ้ามันคุณพ่อจะตีจากความฝัน
01
01
01
01เนาะคุณพ่อเนาะ
01
อ่ะ
เพราะว่าเด็กน้อย
ไม่ไง
ตกน้ำตายน้ำก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับแม่น
ค่ะ เด็กน้อยก็น้ำหนึ่ง
ครับเด็กหน่อยผู้ชายเนาะ
ตายก็เป็นศูนย์ค่ะ
01
01ตีให้สองตัวหางเดียวเน้นๆนะคุณพ่อเนาะ01
01
ครับ บ่มีหยังเพิ่มเติมจากนี้แม่นบ่คุณพ่อ
บ่01แน่นอน
ฝันว่าหลานตกน้ำเสียชีวิตเนาะ
เสื้อผ้าบ่ใส่ว่าซั่น ในความฝันนี่คุณพ่อเห็นเต็มตาได้อุ้มได้กอดแม่นบ่คะ
โอ้ยโจมเนื้อน้ำใสๆ
อืม
นอนอยู่ในน้ำ
นี่ละ
แบบตุ๊กตาเลย
เพิ่นว่าฝันหลายกลายเป็นดีเนาะ
อืม ค่ะ
หลานน้อยจะแข็งแรงเนาะคุณพ่อเนาะอายุก่อนยืนแข็งแรงถ้าฝันแนวนี้คือแข็งแรงครับ
ค่ะ ส่วนมากอยู่ดีมีแฮงค่ะท่านผู้ชมถ้า
ครับ ถ้าฝันว่าผู้ใดเสียชีวิตเนี่ยคือผู้นั้นแข็งแรงอายุยืนเพิ่นว่า
ค่ะ หลานน้อยนี่อายุ
ปี 5 เดือน
ปี 5 เดือนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปี5 เดือนเป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะ คุณพ่อให้มาเป็นอายุของหลานน้อย แล้วก็อายุของพ่อมนเนาะค่ะ
ตีจากความฝัน
แล้วก็ตีจากความฝันเป็นเลข3ขุมค่ะ
ครับ
แนวทางในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณพ่อมนค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อมนครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ พ่อมนนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดว่าซั่น ฝันเห็น หลานน้อยว่าซั่น ตกน้ำตายเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ พ่อมนนี่ไปพ้อ หลานน้อยจนฟูขึ้นมาแล้วก็แข็งพร้อมเพิ่นว่าค่ะเสื้อผ้าบ่ใส่เพิ่นว่า พ่อมนนี่แล่นไปโจมเอาหลานน้อยขึ้นมาพาดบ่าเนาะค่ะ แล้วก็ฮ้องไห้เนาะค่ะเอิ้นหาพ่อหาแม่ของหลานน้อย แต่ว่า บ่มีไผมา พ่อมนนี่ฮ้องไห้อยู่กับหลานน้อยสองคนเพิ่นว่า ไห้เทิงดิ้นเทิงไห้เทิงซิกเทิงฮอนเพิ่นว่าในความฝันน่ะ เหลือใจแฮงเพิ่นว่า จนตื่นเพิ่นว่า ดิ้นหลายไห้หลายฮ้องหลายเพิ่นว่าจนพ่อมนสะดุ้งตื่นขึ้นมาฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ พ่อมนก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คืออายุของหลานชายเนาะค่ะหลานน้อยค่ะหลานน้อยนี่มีอายุ1ปี5เดือนเนาะค่ะ1ปี5เดือนเป็นอายุของหลานน้อยเนาะค่ะพ.ศ.เกิดของหลานน้อยก็คือเกิดพ.ศ. 2566เนาะค่ะ2566เป็นพ.ศ.เกิดของหลานน้อยของพ่อมนค่ะ ส่วนอายุของพ่อมนนี่63ปีเนาะค่ะ63ปีพ.ศ.เกิด2504เนาะค่ะเป็นพ.ศ.เกิดของพ่อมนค่ะ เลขตีจากฝันพ่อมนเพิ่นตีให้01เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าเด็กน้อยตายนี่เป็น0เพิ่นว่าเด็กน้อยนี่เป็น1แท้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็น01เนาะค่ะเลขตีจากฝันค่ะนี่ก็เป็นแนวทาง ตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขหูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวหนิงนำเสนอเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ